บอสสัตบรรณ Channel สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้อยู่กับช่องบอสสัตบรรณ Channel นะครับ เป็นช่องที่เปิดใหม่ทำกับครอบครัว อาจจะไปทำกับข้าว หรือจะพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็อย่าลืมช่องดอสันของพวกเรานะครับ ช่องนี้สนุกฮะ ฝากติดตามด้วย อี พี นี้ อี พี แรกสำหรับช่องบอสสัตบรรณนะครับ ฝากติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ก็คือช่อง YouTube บอสสัตบรรณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา เอาเข้าเรื่องเลยวันนี้ จะพาสังเกตเพื่อนๆสังเกตไหมผมผมเริ่มยาวแล้ว วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ตัดผมที่บ้านนะครับ ก็คือจะมีช่างมาตัดก็คือช่วงนี้ก็คือโควิด ถ้าไม่มีโควิดก็คงไม่ได้ตัดผมที่บ้านครับ ฝากติดตามด้วย ช่างของเราก็คือช่างเค้กฮะเป็นเพื่อนของเราเอง ตอนนี้เตรียมตัวอยู่ที่หลังบ้านแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ผมผมยาวแล้ว ไปดูกันว่าหลังคาใหม่จะดีแค่ไหนหรือจะแย่ลงไปติดตามชมด้วยฮะ ฝากด้วย เรียบร้อยฮะสำหรับ อี พี นี้ช่างเค้กมาตัดให้ถึงบ้านนะฮะขอบคุณมากๆฝีมือสุดยอดมากฮะนิ่มมากสวยมากช่างเค้ก ปกติตัดทุกที่
ทุกที่ครับ
ตัดทุกที่ฝากเบอร์โทรได้ฮะ
ศูนย์แปดสองเก้าเจ็ดห้าสี่ศูนย์สามแปดนะ
อ่าถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอบคุณช่างเค้กสุดยอดเพื่อน
ช่างเคครับโมดิฟาย
<laughs> สวยมากสวยมาก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฮะรู้สึกว่าหน้าเด็กลงโอ้ ว่าเป็นสิบปีคุณบนเนี่ย <laughs> ขอบคุณมาก อย่างที่บอกนะฮะช่างเค้กตัดให้ถึงบ้านนะฮะช่วงนี้แต่ถ้าสมมติ จบโควิดร้านช่างเค้กอยู่ที่สีเลน เยอะ
เยื้องกับปั๊มน้ำมันพริกแกง
อ่าเยื้องกับปั๊มน้ำมันปีแกงนะฮะฝาก ฝากร้านเพื่อนๆด้วยเป็นเพื่อนสนิทกันเองฮะกินเหล้าด้วยกันบ่อยๆแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินด้วยกัน <laughs> เอาก่อนจะไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอสสัตบรรณ Channel นะครับจะได้ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆอาจจะทำคลิปครอบครัวพาเที่ยวหรือ vlog ก็ได้นะครับแต่ก็อย่าลืมช่องเพื่อนผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องพวกผมด้วยคือช่องดอซันนะครับฝากติดตามด้วย ขอบคุณครับบาย